นะครับ อ่าขึ้นบนเวทีถ่ายรูปนะครับ
อาจารย์ครับ อันนี้อุปกรณ์แก้ร้อน
เปิดอ่า
ต่อไปอากาศมันจะร้อนแล้วเดี๋ยวอาจารย์ต้องใช้แน่นอน
เปิดกล้องเอาไว้นะครับ เดี๋ยวมีทีมงานช่วยถ่ายรูปให้นะครับ
โอเคครับ ต่อไปอาจารย์ไม่ต้องเหนื่อยแล้วผมมาช่วยอาจารย์แล้ว
ต่อแถวเดียวนะครับต่อแถวเดียวนะครับตรงหน้าธนาคารไทยพาณิชย์นะครับข้างเวทีนะครับ
ผมแค่สินห้า ไม่แล้ว
ถ่ายรูปกับเอฟ
เขา
ซี ของท่านอื่นนะครับ
คนฝั่งนู้นกระลุมกระทืบผมตายหมดแน่
ไอ้ตรง อาดิดาส
love love ทุกคน โอเค เดี๋ยวไปหาจ้าที่รัก เอ้าแล้วช่างออสเขากลับมาจากเรือแล้ววะ ฮะ ไอ้น้องหนูบะไอ้บันทึกจอไว้พี่อยู่ใช่ไหม เพราะเดี๋ยวเผื่อของของพี่เมมมันเต็ม